รถสวยรถบ้านแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าผ่อนแค่ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นจ้า
เท่าไหร่นะคะ
ผ่อนแค่ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ คันนี้นะคะ พี่ Toyota REVO 2.4 เนาะคันนี้รู้สึกว่าจะเป็นรถปี 2018 เลขไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ คันนี้เด้อ
น้อยจริงหรือเปล่า
น้อยจริงค่ะ คันนี้เดี๋ยวเราไปรอชมกัน
ได้จ้ะ มาครับผม สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่สมชายคาร์เซ็นเตอร์สาขาอรัญและอยู่กับ
Toyota REVO 2.4 คันนี้เด้อ คันนี้นะคะ มีอะไรภูมิใจนำเสนอคะเน่
คันนี้เป็นสีเทาเมทัลลิก สีเทาแบบเงาเงาโคตรสวยหวานจ๋าและที่สำคัญครับ ด้านหน้า ให้ดูด้านหน้าครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยและดูตาไฟครับ
สีดำเนาะ สวยกริ้มไม่มัวไม่หมองกันเลยทีเดียวนะคะ คันนี้เด้อ
ขอดูด้านข้างหน่อย ขอดูด้านข้างหน่อย ไม่ใช่ข้างรถ
มา
จะเห็นไหมถ้าก้มลงไป ถ้าเนนั่งลงไปจะมองเห็นไหม ไม่น่าเห็น ไม่น่าเห็น
มาเดี๋ยวหวานนั่งเองแล้วเนเน่อะเนเน่ใส่มาเลยจ้ะ
<laughs> วานนั่งเองเลย ข้างหน้านะคะ ด้านหน้านะ เป็นล้อแม็กอลลอยนะ จาก toyota เลยให้ดูที่โลโก้ toyota นะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ดอกยางเหลือๆ ขึ้นไป ขึ้น ขึ้น
ขึ้นนะคะ กระจกมองข้างของเขานะคะ เป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวเลยจ้า
ด้านข้างนะ มีคิ้วมาให้แล้วนะฮะ มีคิ้วมาให้แล้ว ไม่ต้องมองที่คิ้วเซลล์ฮะ เพราะมันคือคิ้วรถครับผม
ค่ะผมเราไฟเบรกดวงที่ 3 คันนี้อยู่ตรงนี้เด้อ เรามาดูแม็กไลเนอร์กันเลยว่าเป็นยังไง แม็กไลเนอร์ของเขานะคะ ไม่มีร่องรอยการใช้งาน ไม่มีร่องรอยการบรรทุกหนักกันเลยทีเดียวเนาะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ เป็นรถบ้านสภาพเดิมๆมากเลยนะคะคันนี้
และที่สำคัญแม็กไลเนอร์เป็นแม็กไลเนอร์ที่มาจาก toyota เลยนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านห้องผู้โดยสารจะแบบว่าห้องเครื่องหัวซาน
<laughs> ล่าสุดห้องเครื่องนั่งได้นะ
มา ใช่ <laughs> มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเลขไมล์คันนี้น้อยจริงไหมนะคะ
น้อยจริงหรือจกตา
จกตาใคร
จกตาเซล
<laughs> เดี๋ยวเรารอสักครู่จ้า คันนี้นะคะเลขไมล์ 33,227 กิโลเมตรเท่านั้นจ้ะ เลขไมล์คันนี้นะคะ 30,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ อย่าลืมนะคันนี้นะคะผ่อนแค่
เอา
4,000 กว่าบาทเท่านั้นนะจ๊ะ
เธอมาเปิดไอ้ห้าวเตะ
ฮะ เอา ขอโท
เธอ
ษก็อยากขายเกินนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะผ่อนแค่ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นนะจ๊ะ
นี่ก็คือยืนงงเลยตะเกียอีหยังวะ คันหน้านะไม่มีโค้งไม่มีงอครับ ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมรอยมาร์กจากโรงงานยังอยู่ แผ่นเพจสติกเกอร์มอกก็ยังอยู่ สวยบอกเลยว่าสวยรถสภาพเดิมๆ
ใช่ค่ะ รถสภาพเดิมจริงๆเลยคันนี้นะคะ คันนี้เด้อราคา 529,000 บาทเท่านั้นจ้ะ 529,000 บาทเท่านั้นนะจ๊ะผ่อนเพียงแค่ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นจ้า
ผ่อนแค่ 4,000 กว่าบาทนะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติการผ่อนบัตรผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนดีผ่อนตรงเกิน1 ปีเอาไปเลยจ้ะเดือนที่ 1 ถึงเดือนที่ 6 ผ่อนแค่ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นครับสำหรับรถปี 2018 ที่สวยกริบเลขไมล์น้อยแบบนี้ใครอยากได้นะต้องรีบโดนรถสภาพนางฟ้า คัดสรรกันยิ่งกว่าเลือกนางงามครับผม
ใช่ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะสามารถโทรหาหวานได้ที่เบอร์ 097-4236556 จ้า
โทรหาเน่ๆได้เลยจ้ะที่เบอร์ 0926515436 นะคะสำหรับใครนะที่อยากได้โปรเด็ดๆดีๆแบบนี้ไม่อยากพลาดโปรเด็ดๆนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้หวานหวานเน่เน่และทีมงานครับผม
ย้ำนะคะคันนี้นะคะผ่อนแค่ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นนะจ๊ะผ่อนเพียงแค่ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นนะจ๊ะ
ใครสะดวกตัดสดตัดสดได้แต่ถ้าใครที่แบบอุ้ยเงินน้อยนิดอยากแบบผ่อนเบาๆสบายๆชิลๆเอาไปเลยครับผ่อนแค่ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นจ้า
ค่ะ
นึกถึงรถมือสองนะครับนึกถึงเราครับผมสมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีครับ